ลุ้นข่าวดีลูกคนที่สี่หลังพ่อน็อตโพสต์ใบ้แบบนี้แฟนๆแห่ยินดีล่วงหน้า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ตกับสามีนักธุรกิจน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก แถมในตอนนี้มีน้องสาวคนเล็กอย่างน้องเกลมาเพิ่มสีสันความสนุกให้กับครอบครัวและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ และล่าสุดพ่อน็อตนั้นก็ได้โพสต์ภาพของลูกๆทั้งสามคน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้ว หลังจากที่โพสต์เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันมากมายเลยล่ะค่ะ แถมยังแซวไม่หยุดอีกด้วย อาทิ แม่ยอมไหม เอาเลยพ่อ ถามแม่ยัง แม่ว่าไงคะ น่ารัก หน้าตาดีทั้งบ้านเลย ถามแม่ยัง เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หน้าตาดียกบ้านจริงๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามีเพิ่มอีกสักคนก็คงจะสนุกดีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ